สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ10เอา5อันดับที่ เอา6อันดับสกุชชี่ที่สโลนะคะ อันนี้เราอยากทำนะคะ แล้วก็มาทำนะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่6กันเลย อันดับที่6นะคะ ก็จะเป็นถ้วยไอติม มันมีความสโลเห็นไหม ของโรซิโอนะคะโอโอโอ เห็นปะ โรซิโอ อันดับที่5นะคะ อันดับที่5ก็จะเป็น อะไรอ่ะ ถ้าเราเรียก ถ้าเราจำได้ก็บันคาบิบาราซาน แป๊บนึงนี่ นะคะ ของแท้นะ อันดับ ที่4นะคะ อันดับที่4นะคะก็จะเป็นปังแผ่น ของแท้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจหายแล้ว อันดับที่3จะเป็นครีมพับ Hello Kitty นะคะ ตื้อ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 เอะ อันดับที่2จะเป็นแครกเกอร์นะคะรูปสโนปี้ เพราะมันสโลว์ เป็น สายยืดนะ ก็จะมีแพ็กเกจ อันดับที่1อันดับสุดท้ายจะเป็นนี่แหละค่ะ ปังปอนของปลอมนะ ก็หมดไปกับ หมดไปกับ 6 อันดับสกุชชี่ที่สโลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าครบ 25 Subscribe นะคะ แล้วก็จะจัดกิจกรรมแจกอะไรดี แล้วก็ขอไปคิดก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แบตจะหมดแล้ว